ครับมุกที่หนึ่งอ้างว่าประวัติดี ชักชวนให้ทำงานกับแอปพลิเคชัน TikTok ครับ จะมาในลักษณะนี้นะครับ มุกที่สอง อ้างว่าเป็นตัวแทนของ แอปพลิเคชัน Shopping Lazada หรือ Shopee นะครับชักชวนให้ทำงานเช่นกันนะครับ มุกที่สาม บอกว่าเป็นธนาคารครับชักชวนให้กู้เงิน แต่จริงไม่ใช่ครับ เขาคือ แอปพลิเคชันเงินกู้นอกระบบนะครับ มุกที่สี่บอกว่าจะให้ความช่วยเหลือเป็นตัวเงินให้คลิกนะครับ เช่นกันครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแอปพลิเคชันเงินกู้หรือไม่ก็ชักชวนเล่นการพนันออนไลน์นะครับ มุกที่ห้านะครับ อ้างว่าได้รับโบนัสเงินฟรีนะครับ คลิกเข้าไปก็คือชักชวนให้เล่นการพนันออนไลน์ครับ เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องชนต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ตกเป็นเหยื่อ